สวัสดีครับผมแทนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนะครับโปรแกรม บี ซี อาร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับว่าใช้กับเว็บสามารถนะครับ ซี ที แปดห้าห้า เนี่ยคาสิโนที่อยู่เว็บนี้เนี่ย <coughs> จะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับว่ามาดูกันว่าไอโปรแกรม บี ซี อาร์ เนี่ยจะสามารถทำกำไรได้ให้ได้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าใครที่ใช้โปรแกรมสูตรอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับบาคาร่านะผมบอกอย่างหนึ่งว่าคุณต้องรู้เข้าไพ่ก่อนแล้วกันนะครับ ต้องดูเข้าไพ่เป็นด้วย เพราะไม่ใช่ตามแต่สูตรอย่างเดียวมันจะไม่ได้อย่างนั้นมันผิดนะครับเอาผมมาที่คาสิโน ซี ที แปดห้าห้า แล้วกันนะครับ ก็เลือกห้องเลือกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่สกอร์สามสกอร์ล่าสุดนะครับ ลงไปนะ เพื่อผลที่แม่นยำนะครับ แล้วก็ดูดูก่อน ก็เลือกใส่ด้วยนะครับ ถ้ามีสมงเสมอมาขั้นไว้ก็อย่าเพิ่งไปใส่นะครับ ใส่สกอร์นี่ก็พยายามใส่ ถ้าแบบเสมอต่อกันนี่อย่าไปใส่เพราะว่าเดี๋ยวผลมันจะคลาดเคลื่อนนะครับ ก็ต้องเลือกใส่จังหวะที่เหมาะสมด้วยแล้วกันนะครับ อ่าเรามาดูกันนะฮะ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ รอบนี้เราก็เดี๋ยวค่อยใส่นะเราจะดูผลก่อนว่าล่าสุดออกอะไรจะได้ใส่ให้ครบเลยนะครับอ่ะบล็อกแปดใช่ป่ะอ่ารอชมอยู่นะครับ dealer dealer เอากรอกเลยครับพอได้น่าจะได้สถิติที่โอเคละ เป็นน้ำเงินเสมอน้ำเงินสามเกมล่าสุดนะครับ แล้วบอกให้เดินเงินแดงนะครับ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ หนึ่งพันถ้วนนะครับ หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันถ้วนอ่าเดินไปที่แดงใช่ป่ะ โอ้โห มาไม้แรกก็โดนซะแล้วเอาไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร การพนันอย่างที่บอกครับ มีได้มีเสีย มีความเสี่ยงทุกๆอย่างแน่นอนนะครับ ก็ใจเย็นไม่เป็นไรนะครับ รอจังหวะดูเข้าไพ่ด้วย แล้วก็ใช้โปรแกรมควบคู่ไปด้วยนะครับ นี่จะได้ผลประสิทธิภาพเต็มเปี่ยมแน่นอนนะครับเราดูไปพร้อมๆกันนะครับ อย่างไรบ้าง เรียบร้อยนะครับบวกไปบวกไป ก็เดินเงินไปตามมันนะครับ ก็ดูจากเขาไพ่ด้วยเขาไพ่ไหนน่าตามเขาไพ่ไหนไม่น่าตามก็ไม่ต้องไปตามมันนะครับ สังเกตดูด้วยนะ เขาไพ่ไหนที่แบบ ออกแบบเหมือนจะออกแบบเขาไพ่สวยๆแล้วอยู่ดีๆสูตรบอกให้เราแบบไปสวนเขาไพ่อย่างเงี้ยก็อย่าไปทำนะครับ ให้เอาความจริงเข้าเป็นว่าเป็นหลักนะครับอย่าไปเอาเรื่องของสูตรนะสูตรไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับเป็นไกด์นำทางเฉยๆครับ เป็นไกด์นำทางให้เฉยๆนะครับ รอดูซิ ตัวนี้ คนส่วนใหญ่เล่นน้ำเงินนะครับ <coughs> เอามาลุ้นกัน ฮึบ ออกแปดครับผม กำไรครับผมผมตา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 มโปรแกรมเลยนะครับผมเล่นตามโปรแกรมเลยนะครับ ก็ดูจังหวะนะครับไม้ไหนน่าเล่นไม่น่าเล่นก็ให้เลือกเล่นนะครับใช้โปรแกรมนี้นะครับ ต้องเลือก ตามความเหมาะสมแล้วก็เลือกจังหวะเลือกดูเขาไพ่ยากหน่อยก็ต้องใช้โปรแกรมช่วยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเชื่อโปรแกรมทั้งหมดเลยไม่ได้นะครับเพราะว่าถือว่าผิดคิดแบบนั้นผิดนะครับ ไม้ไหนไม่น่าเล่นเราก็แค่รอนะครับไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ รอดูหน่อย โอ้โห แดงป๊อกเก้าเลยเห็นไหมครับสูตรบอกให้ไปน้ำเงินนะครับ ต้องดูเขาไพ่นะครับอย่างเงี้ย แนวนอนแนวตั้งอะไรประมาณนี้แหละครับ นะ สูตรบอกให้ไปแดงนะครับ ก็เดินเงินตามโปรแกรมไปนะครับโปรแกรมจะบอกให้เราเดินเงินเท่าไหร่มันจะคำนวณให้ถึงความเสียหายที่น้อยที่สุดของเรานะครับ น้ำเงินบอดเรียบร้อยนะครับบวกแล้วกำไรมาอีกแล้วครับ ผมจะแต้มนะครับ มา เราดูกันนะฮะ เจ็ดวิสุดท้ายขอให้เฮงเฮงเฮงแล้วกันนะจ๊ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ search search เข้าไปใน Google เลยนะครับว่าพิมพ์ว่า บี ซี อาร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็ใช้เงื่อนไขการใช้ง่ายนิดเดียวนะครับไปศึกษาวิธีใช้ดูนะครับ ผมลองมารีวิวให้ดูเฉยว่ามันใช้งานได้ยังไงแล้วมันใช้ได้จริงนะครับผมใช้กับ Casino ซี ที แปดห้าห้า นะครับลองใช้ดูก็รู้สึกว่าทำกำไรให้ผมได้นะครับแล้วก็ตอบโจทย์ที่ผมต้องการนะครับผม ก็ ทำให้ได้บ้างไม่ได้บ้างก็คือเราต้องเชื่อสูตรบ้างไม่เชื่อสูตรบ้างนะครับก็ สลับกันไปนะครับก็คือ แนวทางเราต้องมีแนวทางของตัวเองก่อนมีวิธีการเข้าไพ่ของเราที่ชัดเจนก่อน เรารู้เข้าไพ่แล้วก็ไม่มีอะไร นี่ครับผมหน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีปุ่มให้กด วางเงินเดิมพันนู่นนี่นั่น กดเข้าเกมนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับดูเป็นกราฟก็ได้นะครับใครที่ไม่ถนัดดูเป็น เป็นตารางปิงปองแบบนั้นนะครับเป็นลูกกลมๆเป็นกราฟก็ได้นะครับ ก็โปรแกรมไม่มีอะไรครับมีแค่ แนะนำให้เรา ลองใส่เข้าไปดูนะครับลองใช้ดู ผมรับรองว่าทำกำไรให้ได้แน่นอนนะครับสำหรับ โปรแกรม บี ซี อาร์ เนี่ยคือเราผมลองมาหลายเกมละก็ ทำกำไรได้จริงนะครับสำหรับใครที่ อยากลองใช้ดูก็ลองใช้ได้นะครับก็เป็นโปรแกรมฟรีที่เขาไม่ได้คิดเงินนะครับแต่ว่าผมลองใช้กับสามารถนะครับแล้วก็ ซี ที แปดห้า นี่ก็ ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ยังไงก็ขอบคุณมากที่ติดตามและติดตามและรับชมนะครับขอบคุณครับ